จุดต่อระหว่าง วี หนึ่ง และ ดับเบิลยู สอง ก็จะใช้เป็น busbar สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการเข้าสายมอเตอร์ สาม เฟส สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นไดอะแกรมการเข้าสายมอเตอร์นะครับจะมีสายอยู่ทั้งหมด หก เส้น ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง วี สอง ดับเบิลยู สอง และ ยู สอง ไดอะแกรมตัวนี้นะครับจะเป็นการเข้าสายมอเตอร์ สาม เฟส สองร้อยยี่สิบ โวลต์ จ่ายไฟให้กับมอเตอร์นะครับ อาร์ เอส ที สาย R ก็จะมาเข้า ยู หนึ่ง และ วี สอง สาย S ก็จะมาเข้า วี หนึ่ง และ ดับเบิลยู สอง สาย T ก็จะมาเข้า ดับเบิลยู หนึ่ง และ ยู สอง จุดนี้นะครับ ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง ยู หนึ่ง วี หนึ่ง และ ดับเบิลยู หนึ่ง วี สอง ดับเบิลยู สอง และ ยู สอง จากไดอะแกรมนะครับ ยู หนึ่ง วี สอง ก็จะต่อถึงกัน จุดนี้นะครับ ยู หนึ่ง วี สอง ก็จะต่อถึงกัน วี หนึ่ง ดับเบิลยู สอง ก็จะต่อถึงกัน วี หนึ่ง ดับเบิลยู สอง ก็จะต่อถึงกัน ดับเบิลยู หนึ่ง ยู สอง ก็จะต่อถึงกันนะครับ การเข้าสายแบบนี้นะครับ ด้านบนนะครับ วี สอง ดับเบิลยู สอง และ ยู สอง ต่อถึงกัน การเข้าสายแบบนี้นะครับ จะเป็นการเข้าสายมอเตอร์แบบ สาม เฟส สามร้อยแปดสิบ โวลต์ คลิปนี้นะครับ เราจะต่อการเข้าสายมอเตอร์ สาม เฟส สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ busbar ตัวนี้นะครับ เราจะถอดออกนะครับ ตัว busbar ทองแดงนะครับ ที่แถมมากับมอเตอร์ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม อันนะครับ สำหรับเชื่อมต่อสายนะครับ ยู หนึ่ง วี สอง วี สอง ดับเบิลยู สอง ดับเบิลยู หนึ่ง และ ยู สอง นะครับ จากไดอะแกรมนะครับ ยู หนึ่ง และ วี สอง ก็จะต่อถึงกัน ยู หนึ่ง วี สอง จุดนี้นะครับ ก็จะต่อถึงกัน วี หนึ่ง ดับเบิลยู สอง วี หนึ่ง ดับเบิลยู สอง ก็จะต่อถึงกัน ดับเบิลยู หนึ่ง ยู สอง ดับเบิลยู หนึ่ง ยู สอง ก็จะต่อถึงกันนะครับ ยู หนึ่ง วี สอง ก็จะต่อถึงกัน วี หนึ่ง ดับเบิลยู สอง ก็จะต่อถึงกัน ดับเบิลยู หนึ่ง ยู สอง ก็จะต่อถึงกันนะครับ การเข้าสายมอเตอร์สามเฟสสองร้อยยี่สิบโวลต์ต่อไปนะครับเราจะมาต่อสายกันเลยนะครับ สาย R นะครับสายสีน้ำตาลก็จะมาเข้า ยู หนึ่ง และ วี สอง จุดนี้นะครับสาย R สายสีน้ำตาล ก็จะมาเข้า ยู หนึ่ง และ วี สอง ต่อไปนะครับสาย S ก็จะมาเข้า วี หนึ่ง และ ดับเบิลยู สอง สาย S สายสีดำก็จะมาเข้า วี หนึ่ง และ ดับเบิลยู สอง วี หนึ่ง และ ดับเบิลยู สอง นะครับจุดต่อนี้นะครับจะใช้เป็นบัตรบาร์ ส่วนสาย T นะครับสายสีเทาก็จะมาเข้า ดับเบิลยู หนึ่ง และ ยู สอง จุดนี้นะครับสาย S ก็จะมาเข้า ดับเบิลยู หนึ่ง ส่วนสายสีเขียวเส้นนี้นะครับก็จะเป็นสายกราว สายสีเขียวสายกราวก็จะต่อเข้ากับโครงของมอเตอร์นะครับ ตอนนี้นะครับเราเข้าสายมอเตอร์สามเฟสสองร้อยยี่สิบโวลต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจ่ายไฟให้กับมอเตอร์ R S T สาย R ก็จะมาเข้า ยู หนึ่ง และ วี สอง สาย S ก็จะมาเข้า วี หนึ่ง และ ดับเบิลยู สอง สาย T ก็จะมาเข้า ดับเบิลยู หนึ่ง และ ยู สอง จุดต่อระหว่าง ยู หนึ่ง และ วี สอง ก็จะใช้เป็นบัตรบาร์จุดต่อระหว่าง วี หนึ่ง และ ดับเบิลยู สอง ก็จะใช้เป็นบัตรบาร์จุดต่อระหว่าง ดับเบิลยู หนึ่ง และ ยู สอง ก็จะใช้เป็นบัตรบาร์นะครับ การเข้าสายมอเตอร์สามเฟสสองร้อยยี่สิบโวลต์หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ